สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง Captain DIY นะครับ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามพีระ เซอร์กิตนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบนะครับ MG4 xPower กันนะฮะ ตัวนี้โหเป็น Dual Motor นะ เดี๋ยวเราไปดูรถจริงกันเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ MG4 Electric xPower แล้วนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวเปิดตัวไปแล้วนะฮะเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะได้ไป test drive กันนะครับว่า 600 นิวตันเมตรเนี่ยมันจะโหดจัดสลัดขนาดไหนนะครับ มาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ภายนอกโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับยังเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าที่ความแตกต่างนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยด้านหน้าเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันจะเปิดได้เพื่อช่วยเรื่องของการระบายความร้อนแล้วก็ cooling แบตเตอรี่ที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนอื่นเนี่ยเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับก็คือด้านข้างนะครับนี่เดี๋ยวมาดู ด้านข้างตรงนี้นะครับ ของเดิมเนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวที่เป็นสีดำนะฮะเป็นดำด้าน แต่ตัวนี้เขาจะเป็นดำเงา แล้วก็มีเล่นเป็นแบบโครเมียมสีเงินนะครับคาดไป และล้อนะครับก็จะเป็นล้อขอบ 18 เป็น Bridgestone นะครับรุ่นนี้เลยนะครับ Turanza นะฮะ แล้วก็มาพร้อมคาลิปเปอร์สีส้มนะครับนี่สีส้มสวยงามเลยนะครับ ก็แป้นเบรกจานเบรกใหญ่ขึ้นนะครับล้อขอบ 18 นะครับ ก็เพิ่มความสามารถในการเบรกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างอื่นเหมือนเดิมนะครับ ภายในก็เพิ่มเติมในส่วนของเบาะหนัง Alcantara นะฮะแล้วก็กระชับกับลำตัวที่ดีขึ้นนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ แต่ความจุของแบตเตอรี่นะครับจะเพิ่มเป็น 64 กิโลวัตต์อาวนะครับ จากเดิมเนี่ย 51 กิโลวัตต์อาวแบตเตอรี่จะเปลี่ยนจากลิเธียมไอรอนฟอสเฟตนะครับ ก็จะเป็นลิเธียม NMC นะครับ ก็จะมีขนาดความจุแบตที่เพิ่มขึ้นระยะทางก็จาก 425 กิโลเมตร NEDC นะครับ ก็เป็น 480 กิโลเมตรนะครับ NEDC นะฮะ สำหรับมอเตอร์นะครับก็เป็น Dual Motor นะครับ แต่พื้นฐานเขาเนี่ยยังเป็นขับหลังเหมือนเดิมนะครับ มอเตอร์หน้านะครับจะ 204 แรงม้านะครับ หรือว่า 150 กิโลวัตต์ ส่วนมอเตอร์หลังนะครับก็เป็น 231 แรงม้า 170 กิโลวัตต์นะครับ รวมแล้วเนี่ยมันก็จะ 400 กว่าแรงม้าเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าโหดมาก เดิมนะครับ MG4 เดิมเนี่ย250 นิวตันเมตรนะครับ แต่ตัว MG4 xPower จะเป็น 600 นิวตันเมตรนะครับ เรียกว่าโอ้โหฉุดกระชากลากดึงเดี๋ยวมันจะกระชากโหดขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูในสนามแข่งกันนะครับ ส่วนภายนอกเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ เรื่องของระยะฐานล้อความสูงจากพื้นถนนนะครับ แล้วก็ความสูงของตัวรถเนี่ยยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นใช้งานในห้องโดยสารเนี่ยก็จะสะดวกสบายเหมือนเช่นเดิมนะครับ สำหรับ MG4 Electric X Power ตัวนี้นะครับ มีฟังก์ชันพิเศษที่ทำเพิ่มเติมขึ้นมาได้อีกหนึ่งอย่าง คือเรื่องของ Launch Control นะครับ ก็คือการเหยียบเบรกแล้วก็เหยียบคันเร่งพร้อมกันนะครับ สามารถออกตัวได้เลยนะครับ เหมือนกับที่เราชอบทำแบบล้อฟรีอะนะฮะและก็เรื่องของการชาร์จไฟนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่สำหรับ X Power ตัวนี้นะครับ AC รองรับได้ถึง 11 กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ DC นะครับ จากตัวเก่า MG4 เนี่ย 88 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้รองรับถึง 140 กิโลวัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าใครที่ชอบแบบเป็นสายขับทางไกลแล้วอยากชาร์จเร็วๆตัวนี้ไปแย่งที่ชาร์จแรงกับเขาได้แล้วนะครับ ตัวนี้จากที่แบบเคย50 ก็โอเคอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ 140 กิโลวัตต์เลยสุดยอด ตอนนี้เราอยู่ภายในของ MG4 นะครับ Electric นะครับ ตัว X Power แล้วนะ ภายในเนี่ย การจัดเรียงอุปกรณ์ต่างๆ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยตัว ก้านพวงมาลัยเนี่ยก็ยังเป็น 2 ก้านนะครับ ปุ่มต่างๆ เหมือนเดิมหน้าจออยู่ตำแหน่งเดิมนะครับแอร์อะไรก็เหมือนเดิมที่แตกต่างก็คือนี่ครับ เบาะเขาจะเป็นเบาะหนัง Alcantara นี่โอ้โห แล้วก็ไม่ใช่สีขาว ส้มแล้วนะ ผมว่าไม่ค่อยชอบอันนั้นเท่าไหร่ อันนี้จะเป็น Alcantara หนังสีดำเลยนะครับ สวย เบาะก็ยังสไตล์ใกล้เคียงเดิมนะครับแล้วก็มี รองหัวอะไรเหมือนเดิมนะครับ มีช่องตรงนี้ด้วยนะเนี่ย นี่เพิ่มขึ้นมานะเนี่ย ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสมรรถนะเขานะครับ ด้านหลังอะไรก็ยังเหมือนเดิม นะก็เป็นเบาะหนัง Alcantara
ต้องการนะครับ เราจะไม่จอดข้างทางแล้ววิ่งปรับโหมดนะครับ ปรับแล้วปรับเลยแล้วก็วิ่งยาวเลยนะครับ ไม่จอดกลางทางนะครับเพราะทุกคนต้องใช้ความเร็ว
อ๋อ เอาแล้วเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะครับ คนเดียวปล่อยเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันโอ้ยลุ้นอยู่นะเนี่ย ตอน MG4 Electric ตัวแรกเนี่ยเขาให้วิ่งในสนามทดสอบ แต่ว่าเป็นทดสอบแบบสั้นๆนะครับ เล็กๆ อันนี้คือในพีระเซอร์กิตเลยนะ แล้วก็ปล่อยเดียวไม่มีใครเลย โอเค พร้อมไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปแล้ว ลงปรับเบาะเราก็เอาแบบ safe ๆก่อนนะ หลังจากที่เราได้ไปทดลองขับมาแล้วนะครับ ทั้งผมแล้วก็คุณลิงก์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสัมภาษณ์กันว่าเป็นยังไงบ้างว่า MG4 Electric X Power ตัวนี้นะครับมา
X Power มีความแตกต่างธรรมดาก็คือตัวเดิมเนี่ย0ถึง100 7.7 ตัวนี้มาได้ 3.8 แน่
ใช่
คืออย่างผมว่าไม่ได้ใช้ MG4 อยู่แล้ว คือถ้าวันนี้ผมขับนะ ก็ตามที่ในคลิปที่บอกแหละ อารมณ์ประมาณนี้เลยต้องถามคนที่ ใช้ MG4 แล้วมาลองตัวนี้ดีกว่า เป็นไงครับพี่ดน
ต้องบอกว่ามันโหดกว่า MG4 เดิมพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเราต้องการรีด performance มันแบบที่เราขับวันนี้คือเราจะเห็นเลยว่ามันต่างกันเยอะ ทั้งการออกตัวทั้งแรงดึง แล้วก็ที่ผมเห็นอย่างก็คือเรื่องของระยะเบรก มันลดลงไปเยอะจริงๆครับ
อ๋อด้วยจานกับเบรกที่มันเปลี่ยน
ด้วยจานเบรกที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็เขาเซ็ตคาลิเปอร์เบรกมาเนาะ อืม
ก็ดูราคาไอ้นี้ผมก็เดาเล่นๆนะ ถ้ามา1,099,000เนี่ยเดาเล่นๆนะ
โอ้โห ผมว่าคุ้มค่านะ ถ้าราคานี้นะคุณลิง
ตลาดแตกไหมพี่ดนนะ
อาจจะไม่ถึงตลาดแตก เพราะว่าคือตอนเนี้ยรถที่ในไซส์ประมาณเนี้ย ราคามันก็ต่ำล้านก็มีหลายรุ่นถูกไหมฮะ
ก็จริงอะเนาะ
แต่ด้วยความที่ performance แบบเนี้ย ถ้าคนที่ชอบ performance แบบแรงๆแบบนี้ในราคาที่แบบเฮ้ยแค่ประมาณล้านนิดๆอย่างเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่าเออมันคุ้มค่าก็อาจจะ ได้อยู่แต่ถ้าถามผมนะ ถ้าราคานี้อาจจะไม่ถึงขั้นตลาดแตกแต่ว่าขายอาจจะขายดี คุ้มค่าผมว่าคุ้มค่ากับราคาถ้ามันออกมาราคานี้
ใช่เพราะว่าไม่รู้ผมขับผมก็รู้สึกเฮ้ย ผิดคาดคือตัวเดิมตัวเนี้ยอ่ะมันก็เคยลองแต่ไม่ได้ลองสนามแบบนี้ไงผมมันก็ดีแล้วนะแต่นี่แบบเฮ้ย มันดีกว่าเดิมอ่ะแล้วแบบพอได้ลองขับสี่นี่ผมชอบเลยนะติดใจเลยเข้าใจแล้วแบบ
<laughs>
พอคนที่ขับสี่แล้วชอบแต่นี้ต้องบอกว่ามัน อะไรนะ ความชอบแต่ละคนละกันอย่างพี่ดนรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้ชอบขับสี่
คือผมอะไม่ชินต้องบอกว่าไม่ชินมากกว่าคือถ้าเราได้ใช้บ่อยๆผมอาจจะชอบก็ได้แต่ณวันเนี้ยคือด้วยความที่
เอาไม่ชิน
MG4 เหมือนกันแต่เราขับ2มาตลอดแล้วพอมาเจอขับ4แบบเนี้ยผมก็ยังไม่ชินก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราคุ้นเคยกับการ control รถที่มันเป็นขับ2มากกว่าครับ
แต่เสียดายครับวันนี้ก็อาจจะจำกัดในเรื่องของงานมันเรียกว่าเป็น เรียกว่า exclusive นิดหนึ่งจะ exclusive ไหมก็ไม่ใช่ขนาดนั้นเรียกว่าแบบ มันก็จำกัดละกันเสียดายพี่เดียเลยไม่ได้ขับด้วยเลยแต่พี่เดียก็ได้นั่งเป็น feeling คนนั่งเป็นไงฮะถ้าเกิดเปรียบเทียบในความเป็นชีวิตจริงแล้วคนนั่งหลังนะ <laughs> นั่งหน้านั่งหลังเนี้ยเป็นไง
ในมุมของว่าขับสองขับสี่ด้วยนะ
อืม
อืมจริงๆถ้าในมุม ของขับสองก่อนแล้วกันนะพี่ดนพี่ลิน ถ้าเอาเข้าแรงๆเหมือนตอนที่พี่ดน ทดลองในสนามเนาะ คือ คนนั่งหลังจะรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันแม่ง มันเริ่มไม่ไว้ใจรถอ่ะ
อ่าฮะ
เออด้วยความที่ท้ายมันโยน
เพราะภาพมันจะแบบบิดไปเยอะเลยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่บิดไปเยอะใช่ใช่
ไม่เหมือนคนขับ
ใช่แต่พอ เป็นขับสี่ตอนที่ลองลง track เนาะที่นั่งไปกับพี่ลิงอย่างเงี้ยเออพอเป็นขับสี่ปุ๊บเนี่ย มันรู้สึกว่ารถมันมีความมั่นใจมากกว่า
อืม
ใช่แล้วก็อาการของที่แบบว่าการโยนของคนนั่งหลังอย่างเงี้ยเวลาโยนแบบ เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาอะไรอย่างเงี้ยขับสี่ดู smooth กว่า
อืมอืม
อืมดูแบบ ชอบขับสี่มากกว่าถ้าคนนั่งหลังนะ
ครับ
เออแต่ถ้าขับสองอย่างเงี้ยรอบแรกเลยที่พี่โดนขับอ่ะ มันชอบชอบอย่างนั้น
แต่ถ้าคนทั่วไปถ้าซื้อไปเนี่ย
ได้เลย
ก็คือเรียกว่า แต่ก็คงไม่มีใครใช้ขนาดนี้หรอกเนาะ
เออ
ไม่ได้มันในสนาม
ในชีวิตจริงขับแบบนี้นี่ชาวบ้านสรรเสริญกันแน่ฮะ
ใช่ครับยืนหนึ่งเลยครับอันนี้เขาเรียกว่ามาดู
ยืนหนึ่ง
limit ของรถจริงๆเนาะ
ใช่
โอ้
ผมชอบอย่างนึงนะ
คือถ้าเราได้ลองแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเวลาที่เราเอาไปใช้งานปกติถ้ามันเจอสถานการณ์ฉุกเฉินที่มันจะต้อง handling รถแบบไม่เหมือนการขับทั่วไปอ่ะเราจะรู้สึกมั่นใจว่าเฮ้ยเราเอาอยู่นะอะไรเงี้ยแต่ให้ไปขับแบบนี้ในถนนแบบนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ โอ้
ใช่
ไม่ไหวครับอย่างนั้น
แต่รอบนี้ชอบอีกนะโอ้โหเล่นยางตัวท็อปของ Bridgestone เลย
โอ้ใช่ ทูรันซ่าใช่ไหม
ใช่ T05 ด้วย
เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้ชมคลิป MG4 Electric แล้วนะเดี๋ยวเรามารอดูว่าราคาเปิดตัวเนี่ยเขาจะเปิดตัวที่ราคาเท่าไหร่ถ้าราคาเป็นอย่างที่เราคาดการไว้นะบอกเลยว่าแซ่บนะฮะโอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ